เราติดแฮชแท็กตลอดไม่ทอดทิ้ง ITZY ซึ่ง ITZY ทอดทิ้งลาวด้วยกัน ปล่อยเพลงโกออกมา ทอดทิ้งลาว
แย่มากตลกมาก สุดท้ายก็แค่อยากให้วางความคาดหวังลงแล้วก็ขอให้ได้เป็นตัวเองที่อยากเป็นก็พอในความรู้สึกเรานะ
จริง
เพราะว่าโตกันมาขนาดนี้แล้วเนาะ <laughs> emotional
안 녕 하세 요 จองซิสสวัสดีคร
안 녕하 세 요 จองซิสวัสดีค่ะ
ั บ เป็นการ react trailer ครั้งแรกของช่อง
เลยใช่ไหม ไม่แล้วประเด็นคือ
trailer เกือบเจ็ดนาที
เกือบเจ็ดนาทีเป็นในส่วนของแค่ just a trailer
Just a trailer เลย
หนังสั้นบอ
ใช่
ก็หนังสั้นนั่นแหละ อันนี้ไม่
นางสาว ITZY
นางสาว ITZY แต่ว่านี่ไม่รู้เลยว่ามาในรูปแบบไหน
ไม่รู้ยังไม่เห็นเหมือนกัน ในทวิตว่าแบบ trailer แบบใหม่แบบสับ
อ๋อเหรอ
นะไม่เพราะว่ายาวหกนาทีกว่าจะเจ็ดนาทีเนี่ย
อ่า ก็ถือว่าเป็นการ
เออ
react อะไรใหม่ๆ
ใช
เพราะปกติก็จะดูเพลงดูอะไรเนาะทีนี้เรามาดูเป็น
่ ใช่
feel feel แบบหนังๆกันหน่อย
เพราะจริงๆ ต้องบอกว่าเป็นวงที่เราเนี่ย เอาใจช่วยไม่
เอาใจช่วย
เราติดแฮชแท็กตลอดไม่ทอดทิ้ง ITZY ซึ่ง ITZY ทอดทิ้งลาวด้วยกัน ปล่อยเพลงโกออกมา ทอดทิ้งลาว
แย่มากตลกมาก ปล่อยเพลงโกแล้วใครเลือก
เออ
วง
บอก
เลือกกันเอง
ทอดทิ้งเราทำไม มีลุ้นจริงๆนะ
ใช่ คือ
คืออยากทราบว่าจะมาแนวไหน
ถูก เพราะว่าเอาจริงๆนี่เอาใจช่วยในทุก step ของ ITZY ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ฉันดูตลอดเลยนะเว้ย
จริง ดูทุกเพลง
อืม
Imaginary Friend เนี่ยคือ up ละ up ละ แนวใหม่แนวสับละ เออ
เนื้อมัน U N I I I ชอบ
นึกออก
ซึ่ง
นึกออก
รอบนี้ค่ะ ไปดูเลยดีกว่ากับ
ดูเลย
ผู้หญิงจะเป็นผู้หญิง
เอ้ยแต่นี่เห็นแวบๆภาพจะไม่ผิดของ trailer นี้แหละมี
อืม
เจ วาย พี มาด้วย
กลัว พอพูดถึงแล้วก็แอบกลัวแอบกลัวนิดนึง
<laughs> Nobody ไป
ก็ป่ามันดันสุดๆนะดิ
ป่าดัน ดันหน่อย
ไป ดันหน่อยค่ะ
จริง
ไปแล้วเราไปดู trailer ITZY Girl Will Be Girls กันดีกว่า ไปสามสองหนึ่งเปิดมาด้วยกายวิภาค
วิทยาศาสตร์วิชา เฮ้ย
อุ้ย
ทอมกว่าซู ทอมกว่าซูอินอีก
มึงแต่ตัด
อ้าวนี่ไง
저기요. 여기서 스포하시면 안 돼요.
อ๋อ ปอย
둘째님, 어, 엑스레이실로 들어오세요.
เออชี character เหมือน character เหมือน
어렸을 땐 내가 천재라 고 생각했
ในซีรีส์เกาหลีเลยอะ
อืม
어.
Oh my god
세상은 단순해서 모든 게 내 뜻대로 될 줄 알았거든.
Oh my god มัน emotional อยู่นะแกเห็นบทปะ
อ่านไม่ทัน
แบบเหมือนเหมือนเปิดตัวมาอย่างดี แต่ว่าโลกไม่เป็นอย่างที่คิด
So, what did the doctor say?
심장이 안 뛴대.
หัวใจไม่เต้น
갈비뼈 이쁘다. 강아지 아니야? 이거 너야?
이거 나야.
사진 잘 찍었다.
근데 나도 이거 내 뼈 처음이야.
잠깐만. 근데 심장이 안 뛰면 죽는 거 아니야? 그러게.
เออ
언니, 라켓 있지?
อะไรคือแรงเกต
อ๋อ มาเปลี่ยนทรงแล้วริวจิน
เพราะว่าเหงื่อออกค่ะ ร้อนร้อนมันก็จะคลาย
แนบผมเลยแนบ เอ้ยเหลือนี่คือเยจี
เย
เออริวจินถูกแล้ว
รูจินรูจิน เรื่องนี้มันตั้งต้นด้วยชี
ริวจิน อ้าวชีหิว
สวยขึ้นทุกวันทุกวัน แต่รอบนี้ดูมีลุคของ
어느 순간 부터
ความเป็นแบบ
소 년은 심장이 뛰지 않게 되었고 그 어떤 것도 소녀의 마음을 뛰게 만들 수가 없었다.
โอเค ฉันว่า burnout
티모시 샬라메도 마라탕도.
ทิโมธีชาลามา มาลาทั่ง
น่าจะเป็นหมาละทาง
เพลงบ้ามบ้าว สวยจังเลยลูก
ซีนของเยจีเพิ่งมาวะซีนหลัก
ร้องเพลงก็ไม่มีไฟนะเมื่อกี้ จริงๆฉันว่า message มัน emotional อยู่นะ คน burnout อะ
ๆอืม
เลียปะ
เรียปะ
โอ้ยมึงอะไร อ๋อ เสร็จให้ตกใจ หัวใจก็ไม่เต้นอยู่ดี
Jump scare
그렇게 더 이상 설레지 않게 된 소년은 김 빠진 공기인형
อ๋อ
อืม คนที่หัวใจไม่เต้น สุดท้ายจะกลายเป็นตุ๊กตาเป่าลม Girl Be Home by Night มอม
Girls Be jump scare อะไรปะเนี่ย อย่านะครับ
น่ากลัวอยู่นะคะฟีบไปแล้ว
มีอะไรอยู่ใต้นั้น
ชายฮูดปะ กลับไปหาวัยเด็กปะ นี่ไง เนี่ยหัวใจเต้นแล้ว
โอ้ Girls will be girls โอเค
ย้อนกลับไปเป็นเด็กอะสิถ้าอย่างเงี้ย
ชินจัง
เนี่ย
โอ้
อืม วายวาย contemp modern dance เออยายชายยังลายสวยมาก location ดีมากอะ
ฉันจะรู้เลยว่าตรงไหนตรง location ตรงไหน
mood มัน Stranger Things มากอะ คือฉันกำลังจะพูดตั้งแต่ตอนต้นเลยว่าเฮ้ยทำไมเขาเรโทรจังเลยวะรอบเนี้ยเออเข้าใจแล้วสงสัยอยากจะกลับไปเป็นแบบ old time อะ good old time แบบยังเด็กอะ
โอ้
โอ้
โอ้ยหัวใจกระเด็นออกไปแล้ว ล่วงเลย
โอ้ฟอนต์น่ะ
Girl Girls will be girls อะไรนะเมื่อกี้
ITZY วาย
ไปหวัน เฮ้ยแล้วเปลี่ยนลุคเลย
เลือดกุดไหล <laughs> เข้าใจไหมเกิดใหม่
ไปหวัน
ฮะ
심장이 다시 뛰게 되었으니 소녀는 다시 소녀가 될 것이다.
อืม กลับไปเป็นเด็กอีกรอบหนึ่ง
อ่า
คอนเซปต์ยิ่งใหญ่อลังการปู background ให้เลยเรียบร้อย
จริงๆมันก็น่าจะสร้างขึ้นมาจาก insight ของ member แหละ เหมือนมันมันฮิตเราตั้งแต่ตอนประโยคแรกแล้วอะว่าแบบเหมือนทุกอย่างจะเริ่มต้นไปด้วยดี แต่พอสักพักหนึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด แล้วก็เหมือนแบบค่อยๆ หัวใจค่อยๆ
burn out ออกไป
burn out อะไรอย่างเงี้ย คือมันชัดมากว่าเหมือนแบบ เหมือนเขาพูดกันว่าแบบ จะไม่ไหวแล้วอะข้างในอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มัน burn out อะแต่ก็ดีที่ไม่ได้เล่าออกมาใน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  way ที่แบบฟูมฟายอะ
อืม
เออนึกออกปะ
เล่าแบบมีคลาส
ถูกสัญญาต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
Art Direction สวยนะ อย่างที่พูดเมื่อกี้เลยมันมันมัน cinematic มากเลยเนาะมันหนังเหมือน Stranger Things เหมือนอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่
ซึ่งถ้าจะมาใน way เนี้ย เข้าใจความรู้สึก ที่เขากำลังสื่อสารนะแล้วก็เข้าใจว่าโอเค ITZY เจอเรื่องเจอความคาดหวังอะไรเยอะแยะไปหมด แล้วก็เลยพอจะเข้าใจว่าตอนนี้กำลังรู้สึกอะไรแต่สุดท้ายอ่ะ มันอยู่ที่เพลงจริงๆอ่ะ
อยู่ที่เพลงแต่นี้ดีนะหมายถึงว่าแบบได้ดูสิ่งนี้ก่อนไปดู
อืม
เอ็ม วี มันจะได้แบบ get อะไรบางอย่างเพราะว่าน่าจะเล่าแค่แบบตัวเพลง
อืม
สามสี่ นาทีอะไรอย่างงี้มั้ง
ใช่ มันอาจจะ portray มาไม่หมด
ใช่
ลุ้น
เป็น way ใหม่ๆมาก ITZY ลุ้นเหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าให้พูดตรงๆอ่ะ เราว่าคนน่าจะมีความคาดหวังกับวงแตกต่างกันไป
อืม
บางคนบอกว่าอยากให้กลับมาทำแบบสมัยก่อนบางคนก็บอกว่า
อืม
move on ได้แล้วไหม ITZY เปลี่ยนไปแล้ว
อืม
บางคนก็บอกว่าถ้างั้นก็หา direction ใหม่ๆในอนาคตให้ตัวเองให้เจอสักทีสิอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ทุกอย่างทุกคอมเมนต์มันเป็นคำกดดันทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ก็เลยแบบขอให้เธอประสบความสำเร็จไม่ว่าอยู่ไปใน way ไหนก็ตามก็แล้วกันเนอะเราพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่แล้วก็ขออืมก็ขอให้แบบเป็นตัวของตัวเองด้วย
อืม อืม
ในเพลงที่กำลังจะทำออกมายังไงเราก็จะรอ
ประมาณนี้สำหรับการดู trailer Girl Will Be Girls ของ ITZY
รอนะรอรอที่จะฟัง ITZY ทุก comeback เลย
อืม
เรารอ ITZY มากทุก comeback เลย
สุดท้ายก็แค่อยากให้วางความคาดหวังลง แล้วก็ขอให้ได้เป็นตัวเองที่อยากเป็นก็พอในความรู้สึกเรานะ
จริง
เพราะว่าโตกันมาขนาดนี้แล้วเนาะ <laughs> emotional ประมาณนี้ค่ะสำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆ สามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่ hashtag จองเวนซิสเราด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอันยอง
จองเวนซิส อันยอง